ครับก็สวัสดีนะครับ กลับมาพบกับ Pongthep Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็มี อ่า จะมา unbox ตัวนี้ครับ Godox วี สาม ห้า ศูนย์ for Canon นะครับ เป็น External Flash ที ที แอล นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบตลิเธียมนะครับมาดูสเปคข้างกล่องกันก่อนเลยนะครับ อันนี้ guide number สามสิบหกครับ ห้าร้อย flash set คืออะไรไม่รู้ครับ recycle ของการ ชาร์จไฟก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง วิถึง หนึ่งจุดเจ็ด วิ อันนี้แล้วแต่กำลังไฟนะครับ ใช้ ที ที แอล ได้นะครับ High Speed Sync สูงสุด ที่ หนึ่งต่อ แปดพัน S นะครับ ชดเชยแสง หรือเปล่าวะ multi นะครับ อัปเกรดได้ อันนี้อะไรไม่รู้ Wi-Fi สองจุดสี่ นะครับ แสดงว่าตัวนี้น่าจะ สั่งการไร้สายได้นะครับ แบตเตอรี่ สองพัน มิลลิแอมป์ครับ สามารถรองรับเลนส์ซูมได้ ความยาวโฟกัสตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ถึง หนึ่งร้อยห้า นะครับ เก้าสิบเก้า Wireless ไอ ดี คืออะไรไม่รู้นะครับ หัว แนวแนวดิ่ง ยกได้ตั้งแต่ลบเจ็ดองศาถึง เก้าสิบ องศานะครับ ส่วนการหมุนหัว แนวนอน ศูนย์ถึงสองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ คือไม่รอบครับ หมุนได้เกือบรอบครับ แต่ถ้า จะหมุนให้รอบต้องหมุนกลับมาอีกทาง นะครับ แล้วก็ แอล ซี ดี panel นะครับ มีจอ แอล ซี ดี แล้วก็ Free Function Custom Function นะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยเนาะ เปิดกล่องมาก็จะเจอ ใบรับประกันครับ จากทางร้านนะครับ เอ วี Center ครับ แต่จริงๆตัวเนี้ยมันประกันศูนย์ Godox สองปีนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นใบรับประกัน นะครับ อันนี้ ก็เป็น คู่มือที่เราอ่านกันประจำนะครับ กัดฟันแน่นเลย อ่านหรือเปล่า มีแต่ภาษาจีนกับภาษาอังกฤษครับ ผมอ่านไม่ออกครับ นี่นะครับ เปิดมาก็จะเจอ อ่ะตัวนี้เป็นรุ่นแบตลิเธียมครับ ก็จะมีแท่นชาร์จมาให้นะครับ ชาร์จ แบบนี้นะครับ มีสเกลบอกระดับแบตด้วยนะว่าชาร์จไปเท่าไหร่แล้ว แท่นชาร์จ แล้วก็ สายนะครับ ไว้ต่อปลั๊กไฟก็เป็นปลั๊ก เอ ซี ของเมืองไทยธรรมดานี่เลยนะครับ แล้วก็ แบตเตอรี่นะครับ อืม เมื่อกี้เมื่อกี้ขออภัยนะครับ บางทีมันมีแมวน้อย แล้วมันก็ยังไม่หยุดนะครับ ก็จะมีครับแบตเตอรี่ครับ นี่ แบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ Godox Godox วี บี ยี่สิบนะครับ สองพัน มิลลิแอมป์นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะใช้ได้นานแค่ไหนนะครับ นะครับ ต่อมาครับนี่มาเป็นกระเป๋าเลยนะครับกล่องแอบไป มีถุงกันชื้นมาด้วย <laughs> แล้วก็อันนี้ คิว ซี Pass นะครับ เป็นคล้ายๆว่า บัตรรับรองอะไรสักอย่างครับกล่องถอยไป มาดูตัวแฟลชกันบ้างว่าในถุงกระเป๋านี้เขามีอะไรมาให้บ้างนะครับ เปิดออกมาครับนี่ ดึงออกมาแล้วมีอะไรอีกไหม อ่า อันนี้เป็นขาตั้งแฟลชนะครับ ขาตั้งแฟลช วางสำหรับวางบนโต๊ะวางบนเก้าอี้อะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวแฟลชแล้วครับ มี softbox มาให้ด้วยนะครับ ตัวแฟลชก็จะมี แผ่นสะท้อนแสงนะครับ แผ่นสะท้อนแสง กับแผ่นกระจายแสงด้วยนะครับ แต่อันนี้ ผมเคยเห็นพี่คนหนึ่งเขา เขาบอกว่าอันนั้นเขาเป็นรุ่น ที ที สามห้าศูนย์นะครับ คือถ้าถ้าดึงตัวนี้ออกมาแล้วมันจะไม่ auto ให้ นะครับแต่ไม่รู้ว่ารุ่นนี้เป็นหรือเปล่านะ พับเก็บไปก่อนนะครับ ครับเก็บไปก่อน เวลาดึงก็ใช้งานก็ใช้ยากนิดนึงครับต้องมีเล็บนะครับ ก็ดูหรูหราเลยอันนี้น่าจะเป็นตัวส่งอินฟราเรดนะครับ ก็ยี่ห้อเขานะครับ ถัดมาก็จะเป็น หน้าจอพร้อมปุ่มต่างๆอันนี้เราใส่ไว้ก่อน หน้าจอพร้อมปุ่มต่างๆนะครับ อ่า ก็ หักเขาได้เจ็ดถึงสองเจ็ดถึงเท่าไหร่นะเดี๋ยวดูกล่อง แนวนอน เจ็ดถึงเก้าสิบองศานะครับเนี่ยนี่ก็คือเจ็ดองศานะครับ เจ็ดองศานะครับเกือบเกือบก้มนิดๆแล้วฮะ อันนี้คือคือ สุดที่เก้าสิบแบบนี้นะครับ ผมว่าเกินนะเกินเก้าสิบ นะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาลองใส่แบตเตอรี่กันครับไม่รู้ว่ามีไฟหรือเปล่านะ ที่ใส่แบตเตอรี่ก็ นี่ครับมันจะมีร่องให้ นะครับ มันก็จะมีร่องให้นะครับนี่เห็นไหม ก็ ใส่ให้มันตามร่องอันนี้อารมณ์คล้ายๆแบต GoPro นะครับ ใส่เข้าไป กึ๊บอ้าวติดเลย มันทำไมถึงติดเลย จริงๆน่าจะให้เปิดเครื่องก่อนนะ เดี๋ยวเราลองกดปิดก่อน อ่าดับนะครับ อ่าติด แบตไม่มีเลยนะครับ <laughs> หมดกันเกลี้ยงเลยนะครับ แบตหมดเกลี้ยงเลยนะครับ คือไม่สามารถใช้งานแฟลชได้เลยได้หรือเปล่าลองกดดูสิ อ้าวได้อยู่นะครับแต่แบตหมดแล้วเอาไว้เป็นว่า ผมชาร์จแบตแล้วมาดูกันใหม่ดีกว่านะครับ เดี๋ยวค่อยทำอีกคลิปหนึ่งสำหรับการใช้งานนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ